ค่ะ
ในห้องสมุดมีหนังสือจำนวนมาก ดังนั้นห้องสมุดทุกแห่งจะมีระเบียบในการใช้ห้องสมุด เช่นไม่ส่งเสียงดัง ไม่วิ่งเล่นในห้องสมุด และไม่หยิบหนังสือออกจากห้องสมุดก่อนได้รับอนุญาต
ใช่ในห้องสมุดนะคะมีหนังสือจำนวนมาก ดังนั้นห้องสมุดทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวังไกลกังวลหรือโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศก็คงเช่นเดียวกันนะคะที่ที่จะต้องมีกฎระเบียบ เขียนติดเอาไว้ เวลาเข้าห้องสมุดนะคะไม่ส่งเสียงดัง ทำไมไม่ส่งเสียงดังหนูทราบไหมลูก อ่าเพราะว่าใช่ห้องสมุดต้องการความเงียบสงบถ้า เราไปนั่งคุยนั่งเล่น ขนาดในห้องที่ครูสอนอยู่ขณะนี้ถ้าใครคุยกันคุณครูก็บ่นแล้วไม่ว่าครูท่านใดที่เข้ามาสอนก็จะบ่นว่านักเรียนคุยทำไมลูกทำไมเสียงดังทำไมเลื่อนเก้าอี้ทำไมเลื่อนโต๊ะเสียงดังเพราะเป็นการรบกวนสมาธิ ห้องเรียนปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆกำลังเรียนอยู่แล้วเราหันไปคุยกันรบกวนสมาธิไหมลูก รบกวนสมาธิ ห้องสมุดยิ่งจำเป็นมากๆเลยที่ต้องเงียบ นะคะ ไม่วิ่งเล่นในห้องสมุด และไม่หยิบหนังสือออกจากห้องสมุดถ้าเราจะยืมหนังสือห้องสมุด ใช่เราต้องสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มีบัตรห้องสมุดเพื่อขอยืมได้เขาให้ขอยืมได้ภายในกี่วันคะ แล้วมาดูซิลูกลุงอรุณมาดูซิไหนดูบัตรลุงอรุณก่อน อ่า อ่ามาดูเด็กชายลุงอรุณนะคะอ่ามาดูบัตรลุงอรุณโอ้โหยับเยินเลย กำลังจะโชว์ให้ดูนี่ดูไม่ได้เลยยับยู่ยี่เลย อ๋อของทันไทยนะคะอ่ามีบัตรห้องสมุด ขออนุญาตตัดภาพมาหน่อยนะคะขอใช้วิชวลนะคะ อ่า ของลูกอรุณนี่ยับมากอ่ะนะคะหนูต้องเก็บให้ดีหาถุงพลาสติกหุ้มเอาไว้ บัตรสมาชิกห้องสมุดนะคะของเด็กชายทันไทยวุฒิ อ้าวอ่าวุฒิวุฒิวันที่บัตรหมดอายุคือวันที่ห้าสิงหาคม เอ๊ะหมดอายุหรือยังลูก หมดแล้ว สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดเหรอคะ หืม หืม อ๋อห้าห้าลูกห้าห้า บัตรใหม่ลูกหมดอายุปีห้าห้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อ่าที่บัตรนะคะเขาก็มีกฎระเบียบ ระเบียบการยืมการขอยืมตัวเล็กมากนะคะคุณครูอ่านให้ฟัง ข้อหนึ่งเขียนไว้ว่าแสดงบัตรทุกครั้งเมื่อยืมหนังสือและสื่อเฉพาะเจ้าของบัตรเท่านั้น เห็นไหมลูก ข้อสองนักเรียนยืมหนังสือครั้งละไม่เกินสองเล่มนานสามวันเห็นไหมคะบางคนตอบผิดว่าห้าวัน ให้นานแค่สามวัน ข้อสามครูผู้สอนและเจ้าหน้าที่ที่ยืมหนังสือครั้งละไม่เกินห้าเล่ม นานเจ็ดวันคุณครูก็ต้องทำบัตรสมาชิกเหมือนกันครูสาวนีก็ทำและก็ให้ขอยืมได้ไม่เกินเจ็ดวัน ต้องลงในสมุดขอยืมด้วยนะคะข้อสี่หาก ทำหนังสือหรือสื่ออื่นๆหายให้ชดใช้ตามราคา ข้อห้า หนังสืออ้างอิงยืมได้จำนวนหนึ่งวันนานหนึ่งวัน ข้อหกวารสาร ล่วงเวลายืมได้ครั้งละสามเล่มนานห้าวันนี่คือกฎระเบียบของห้องสมุดของแต่ละโรงเรียนก็จะมีนะคะ อาจจะแตกต่างกันไป แต่คงจะคล้ายๆกันนะคะ อ่ามาดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ต่อไป ขอสไลด์นะคะ ทีนี้มาดูการใช้พลังงานไฟฟ้าและน้ำประปาบ้าง ทุกโรงเรียนทุกที่ก็จะต้องมีเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าและการใช้น้ำประปานะคะภายในโรงเรียน เราจะใช้อย่างไร เพื่อเป็นการช่วยประหยัดนะคะ อ้าวอ่านพร้อมกันลูกสไลด์สุดท้าย
ใช้กระแสไฟฟ้า
อ่าเดี๋ยวลูกเกิดปัญหาอีกแล้วนะคะคุณครูพิมพ์มาครบลูกระบบคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าขอแก้ไขแล้วนะคะ ไม่ได้ ได้ ได้ ค่ะใช้กระแสไฟฟ้าและน้ำประปาอย่างประหยัดหลังเลิกใช้ให้ปิดทันทีนี่คือก๊อกน้ำอะไรของเรียนเราลูก
น้ำแปรงฟัน
ก๊อกน้ำสำหรับแปรงฟันของเด็กๆหลังจากทานข้าวแล้วทุกวันนักเรียนต้องแปรงฟัน เมื่อนักเรียนใช้ นักเรียนเปิดทิ้งเลยใช่ไหมคะน้ำ ไม่ใช่นะคะโรงเรียนเสียค่าน้ำ จำนวนมากนักเรียนต้องใช้แก้วรองรับน้ำจากก๊อกน้ำเมื่อแปรงฟันเสร็จแล้วเมื่อเปิดน้ำเสร็จต้องปิดก๊อกทันทีแปรงเสร็จแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกให้ไหลลงไป ให้สะอาดอย่าเปิดแรงๆแล้วเปิดทิ้งเอาไว้ เมื่อรู้ว่าน้ำไม่ไหลต้องปิดก๊อกทันทีถ้าเราเปิดก๊อกทิ้งเอาไว้น้ำเวลาน้ำมาหนูไม่ได้เฝ้าอยู่ใช่ไหมลูกน้ำก็จะไหลมากเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันประหยัดนะคะ ทั้งกระแสไฟฟ้าแล้วก็ประปาไฟฟ้านะคะในห้องเรียนเมื่อหนูใช้แล้วหนูต้องรีบปิดพัดลมก็เช่นเดียวกันนะคะอย่าเปิดพัดลมทิ้งเอาไว้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะลูกเรามาปฏิบัติกิจกรรมใบงานนะคะ ขอใช้วิชวลนะคะ อ่านักเรียนมาดูลูกต่อไปต้องช่วยกันคิดแล้ว